โอเค เอาเว้ยนะครับ สวัสดีผมกาผม newzkung กับเกม Five Nights in Fuckgirls ใน part ที่ 8 นะครับ 8ป่ะวะ 8 หรือ 9 จะไม่ได้ครับผมเอาเป็นว่าผมจะจบ part นี้ part สุดท้ายนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็คืนที่ 5 นะครับผม เพราะฉะนั้น ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วเหลือแค่จับคู่กับตัวละครที่เราต้องการใช่ไหมหนึ่งตัวแล้วที่เหลือแค่เคลียร์เกมนี้นะครับผมอย่างเช่นเลือกที่จะจับคู่กับตัวชิคาดีหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนะมีบทพูดด้วยเหรอ บทพูดว่าอะไรเดี๋ยว เอาเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวบทพูดคืออะไรผมไม่ได้อ่านแล้วเลือดเหลือแค่นั้น แป๊บนึงนะ cut ก่อน cut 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 ลืมเติมเลือดแล้วต้องสู้เลยเหรอคือไม่ให้จับคู่ใช่ไหมเป็นแบบเลือกตัวละครหนึ่งตัวที่เราต้องการอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ใช่ไหมคือต้องสู้เรื่อยๆช่วยตัวละครทุกตัวแล้วก็จะมีการแบบว่ามาสิงตัวละครต่างๆนานาสู้กับเราอะไรอย่างนี้ใช่ปะ น่าจะใช่นะครับผม อ่ะ skill เรามีหมดใช่ไหมตอนนี้ใช่ใช่ใช่มูฟตี้เบอร์2ใช่ไหม อ่าฮะ โอเคก็ <laughs> มาต้อง fight ทุกตัว fight นะครับทีละตัวตัวนี้ก่อนนะ <laughs> อ๋อแต่โต๊ะแล้วมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ อะไรเนี่ยฉันกำลังหลับอยู่ที่นี่นะก็ฝันหวานอยู่เลยฝันถึงอาหารอยู่อ่ะ เหมือนทุกครั้งเลยนะมากับฉันเราจัดการทุกอย่างในนี้เลยนะ อยากจะนอนมากกว่า <laughs> เพราะจบจัดการเจ้าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะ ฉันปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้หรอกนะจ๊ะเฟดดี้ช่วยด้วย เรียกให้เฟดดี้ช่วยได้ไหมชิคาต้องสู้เองวะ ให้ตายเถอะ อ่ะตบจนกว่าจะตาย พลาดเหรอ absorb ปะ โอ้ absorb อย่างนี้ก็โอ้ตบธรรมดาก็น่าจะตายแล้วเลือดมันเหลือไม่มากเท่าไหร่เดี๋ยวสังเกตเลือดด้วย ตีธรรมดาแล้วเลือดลดไป ประมาณ20%อ่ะคือตีมัน6ครั้ง7ครั้งก็ตายแล้วแหละ ส่วนชิคาตีเรามันไม่ติดไม่ทุกทานไม่แต่นิดเดียว นะครับผมรู้งี้ไม่น่าจะ reset เลยตบไปเลยก็ได้นะ โอเค bye bye ชิคา เรียบร้อย ช็อกโกแลตคัพเค้กโกกีตาเวลพุ่งรัวๆได้ item รัวๆครับผมขอบคุณจ้ะ โอเคได้อะไรนะ ช็อกโกแลตคัพเค้กใช่ไหมผมกากมากเลย นึกว่าจะดี โอเคเอาใส่นมชิค่าไปนมชิค่าเต็มเลย เลิศ โอเคก็ออกล่าตัวต่อไปใช่ไหม ก็คือจะมีทุกตัวประจำห้องจุดเดิมใช่ไหมครับผมเราก็ต้อง นั่นแหละ <laughs> ไปเรียกทุกคนมา สวัสดีเจ๊บอลมากับฉันแต่กันทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ไม่ได้โปรดเธอฉันเหนื่อยแล้วนะไม่ไหวแล้วอ่ะฉันบอกให้มากับฉันไม่ จัดการทุกอย่างด้วยกันเลยนะทำไมเหรอพร้อมจัดการเจ้าคนที่เป็นเรื่อง ที่สร้างเรื่องให้5คืนนี้นะ โอเคฉันไปก็ได้นะไม่ให้ไปเว้ย อะไรเกิดอะไรขึ้นนะ เอาค้าง <laughs> ปวดร้าก่อนโอเค หันตื่นมาอีกแล้วนะจ๊ะเธอจ๋า ตบธรรมดาที่ว่าเข้าไหม ตบเข้าอยู่วันนี้ตีกลับมา <laughs> เฟดดี้ตีไม่เข้าผมแต่ชิค่าจะตีเข้าไหมประเด็นคือ ลองดูก่อนนะ ชิค่ายิ่งเลือดน้อยอยู่บอนนี่ชาร์จ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> แรงไปแล้วแรงไปแล้ว โอ้แต่ใช้ท่าไม่ตายแล้วติดเลยนะ หลับก่อนนะหลับเถอะนะคนดีกระต่ายน้อยของฉันหลับแล้ว <laughs> พอดีเป๊ะเลย item ชุบชีวิตก่อนนะ back up with yes ชุบ โอเค ก็ skill เลยก็ได้วะบาสลิงไร้ลาวครับผมบุกตี้เบิร์ดเผื่อติด บาสลิงตบตบตื่นโนได้ไหม <laughs> ตายแล้วเดี๋ยวตายก่อนเดี๋ยวตายก่อนตบมัน critical โอเคหลับได้ตัวที่2นะครับผมได้ เจบอนนี่มาแล้ว อ่ะไว้คราวหน้านะ เพชรดี้ขอบคุณนะจ๊ะมากับฉันนะโอเคตัวที่3มาแล้วนะครับผม หายเกลี้ยงเลย skill นี่หมดแล้วเนี่ย ตัวชิก้าจัดเต็มที่เลย โอเค เราไม่ต้องกลัวเปลืองเหมือนเดิมนะครับผมตังค์เยอะ ตังค์เท่าไหร่วะ 80,000 กว่าโอ้สบายสบาย ซื้อของอะไรได้บ้างไหมตอนนี้เอ้าเจอ monster เฉย อะไรเธอมาขัดขวางอะไรเรา bye bye ง่ายๆ ถุงพวกนี้คืออ่ะ อ๋อต้องสู้อ๋อถุงโอเคโอเค อ๋อมันการสู้กับตัวนี้อยู่ แล้ว
Buy my shit Freddy fuck girl.
ดีนะไม่ต้องซื้อ skill ใช่ไหมอ๋อต้องซื้อ skill อยู่ดีเพราะว่าตัวอื่นไม่มี skill มีแต่ skill ของบูฟตี้อย่างเดียว โอ้โหต้องมาเสียเวลาอีก <laughs> นึกว่าจะทีเดียวยาวๆเลยได้ ซุปคือเหมือนเดิมครับผมต้องมานั่งไล่ทีละตัว บอลเดี๋ยวมีกีตาร์ให้หรือเปล่าวะมันจะมีนะเมื่อกี้นี้นี่ไงโกกีตาร์โอเค อย่างอื่นก็ต้องซื้อเอง <laughs> ดีดี อ่ะเราจะซื้อเพิ่ม ก็ได้อ่ะ
Buy my shit Freddy fuck.
ซื้อ skill ก่อนนะ skill บอนนี่กับชิ ค่าน่าจะไม่มีทั้ง
Double B 5 buy my shit Freddy fuck girl.
2ตัวนะ ครับผม ตอนแรกนึกว่าจะเร็วอ่ะเสียดาย
Double B 5 buy my shit Freddy fuck girl.
สรุปคือตัดฉากเหมือน เดิมครับผมอ่ะตัดฉากตัดฉาก โอเคเขาเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ อันนี้ยังไม่ได้ซื้ออาวุธให้นะเพราะว่าอยากไปซื้อที่ดีกว่าเลยทีเดียวเดี๋ยวขอแวะดูที่ว่าแถวนี้มีอะไรโผล่มาไหม ไปร้านต่อไปเลยไหมทีละร้านเลย ตบพวกนี้ก่อนนะ พวกนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเชดดี้เราโหดแล้วก็มีไอ้ ทุกตัวจะมีนมติดอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวละ แอบสอบง่ายๆเลยตัวพวกนี้มันก็ไม่โหดมากเท่าไหร่ นะโอเคก็เป็นการอัพเวลไปด้วยในตัวนะครับผม แล้วก็อ่ะซื้อของไปด้วยในตัวซึ่งก็ <laughs> ชอบมาค้างทุกทีเลย
Buy my shit Freddy fuck girl.
มา part โอเค ซื้ออะไรให้ดีปะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อนะมีแค่เกราะป้องกันเพิ่มเติม ซึ่งก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะผมว่า ไป fight ตัวอื่นไปเรื่อยๆดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยวดูเลือดตอนนี้ อัพเวลแล้วเพิ่มมาแล้วก็ต้องมาเพิ่ม ไล่เพิ่มเลือดอีก ดีมากโอเค เสร็จแล้ว ตัวไหนมันง่ายกว่ากันวะระหว่าง ฟ็อกซี่กับแมงเกิลอ่ะ ช่างเถอะครับ <laughs> จัดการทุกตัวได้หมด สวัสดีร้องไห้ทำไมเหรอเฟดดี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันเห็นหน้าตาที่น่ากลัวมากเลยอ่ะอยู่ร้องไห้เหมือนเด็กได้รันมากับฉันนะจบเรื่องนี้ซะ เขาน่ากลัวมากเลยอ่ะ เอ้า ไม่รู้ปาร์ตี้ง่ายจังวะ <laughs> ทีเงี้ยร่วมง่ายเลยนะ โอ้ยฟ็อกซี่จะง่ายอย่างงี้ปะฟ็อกซี่มาเดินเข้ามาเร็วๆนะ ฮัลโหลเฟดดี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย พร้อมไปชายคนนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะโอเคฉันไปแล้วนะไม่ให้ไปเว้ยอยู่ข้างฉันนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาตัวนี้อยู่เฉย ทำไม เหตุผลนายคืออะไรเราไม่เข้าใจว่า ตัวไหนจะสู้นี่เตรียมสู้นี่โอ้โหกลายเป็นโดน ดึงเข้าเฉยพออีกอย่างหนึ่งตรงข้ามกันเฉยคืออะไร no โอเคช่างมันเถอะ Hypnotize Sexy Pose นะครับผม แมงเกิลไม่มีอะไรเลยไม่ใส่นมให้แมงเกิลเลยด้วยซ้ำ ลืมขอโทษมันนึกไม่นึกว่าจะสู้ไงนึกว่าธรรมดาเหมือนปกติตัวนี้จะโหดปะวะลองดู Hypnotize ก่อนนะครับผม ไม่โหดนะ <laughs> ไม่โหดนะ <laughs> Hypnotize ปั๊บก็อ่ะ เลือดแทบหมดนะ <laughs> Sexy Pose ตองว่าเดี๋ยวก็จะตายแหละจะตายแล้ว <laughs> ติดพาอะไรด้วยเละเลยรอบเดียวจบ ไม่โหดนี้วะอิลูมินาติ hook ดีมาก ได้ hook นะครับผมมาเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวเกี่ยวธนะพ่อเกี่ยว เอา part ให้นี่อิลูมินาติโหดกว่าคนอื่นเยอะเลยอ่ะโอเคเสร็จแล้วก็ แมงเกิล แมงเกิลนะครับผมแมงเกิลใส่ อ่ะชิค่าโอเคดีมาก ต่อไปก็ ไงดี ซื้อมี skill ไว้แต่ละตัวตัวใหม่ไม่มีใช่ไหมมีแต่ combo โอเคซื้อ skill ให้ต่อตัดอีกรอบหนึ่งนะครับตัดอีกรอบหนึ่งโอเคก็ซื้อของแล้วก็ใส่ skill เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตามนี้นะประมาณนี้แหละเรา เป็นไอต่อดี ผมว่าสู้ไอ ร้านขายของก่อนนะอีกแป๊บนึงค่อยไปชวนตัวอื่นนะครับผมเอาเฮ้ยเหลือตัวเดียวเอาเฮ้ยแล้วโกลเด้นไปไหนวะ ช่างมันนะตบแถวนี้ก่อนนะลองดูซิว่าตบแรงหรือเปล่า คนตัวไม่น่าจะแรง <laughs> แต่ก็พอได้อยู่หลบหลีกมันก็ยังไม่มี skill ฟ็อกซี่ตบหูฟ็อกซี่ตบโอเคฟ็อกซี่ดูไปฟ็อกซี่มันมีถุงมืออิลูมินาติอยู่ <laughs> กดผิดอีกต้องให้ฟ็อกซี่ตีตัวขวาดิ ไม่เป็นไรช่างมัน มันก็ฆ่าไม่ตายโอ้โห เปลืองจริงๆอ่ะช่างเถอะ ก็เป็นการ up เวลแล้วกันคิดว่า up เวลคร่าวๆ item เพิ่มเลือดไม่ต้องกลัวมีอยู่แล้ว 2460 ลาอ่ะฮะเพิ่มเวลสักครู่ฟ็อกซี่เวล7โอเค ใช้ได้อยู่ สวัสดีฮัลโหลค้างอีกแล้ว <laughs> ค้างตลอด เรามาซื้อ item ก่อนนะ จำเป็นต้องใช้ละเฟดดี้พาสนะครับผม2อันเลยไหม2อันเลยก่อนนะไว้ค่อยไปซื้อเพิ่มทีหลัง เอาอะไรเพิ่ม Attack ดี อันนี้ ไม่ต้อง เพราะว่านี้ดีกว่า โอเค Golden Mine Cupcake เสร็จ แล้วก็
Buy my shit Freddy fucker.
part ใส่เลยนะ อันนี้มึงไม่ต้องใส่อะไรละ ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปซื้อร้านต่อไป เฟดดี้ใส่โกไม นะครับผม โอเค ชิค่าใส่สตรอเบอรี่ บอนนี่โกดีอยู่แล้ว โอเค แล้วก็แมงเกิลเอาเฟดดี้2อันเลยเพิ่ม attack ก่อนนะ เน้น attack นะครับผม อันนี้ไว้รอร้านต่อไป ถ้าเกิดตอนนี้เรา fight กับตัวหนูทองแต่โอเคป่าวะ เอาเกิดอะไรขึ้น skill disable โอเคพับเพจ มา ขัด skill เราทั้งนั้นไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ skill หรอกตัวเนี้ย ฟาดธรรมดาก็ตายแล้วบ๊ายบาย โอเค สู้ไหวป่าวะตัวนี้ save ก่อนนะ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่นั้นตอนนี้เลือดเราเยอะปะ เอาถุงเพิ่มเลือดกันนะ โอเคตัวนี้เลือดไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคตอนนี้ ไฟดีกว่าไหมหนูทองสปริงไปไหนเนี่ย เธออยู่ในช่องลมอ่ะฉันคิดว่าเธอติดอยู่ <laughs> ติดช่องลมเฉยให้ทายนะหน้าอกของเธอใหญ่ขึ้นไปเธอติดช่องลมใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะใช่นะเนี่ยก็ตาม มากับพวกเราจัดการทุกอย่างได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอกนะเอาทิ้งแถบมาก่อนแล้วกันนะเอากามอยู่เล่นเกมสักทีได้ไหมเนี่ย ฉันเกลียดเธอเหลือเกินนะเนี่ย <laughs> สรุปคือเราต้องไปหา บุคคลที่ติดอยู่ในช่องลมก่อน <laughs> หนูทอง หนูสปริงทอง ให้ตายเถอะ โอเค ก็ตามเกม <laughs> ก็ตามเกมมันไปนะผมโอเคได้แล้วโอเคติดอยู่ช่องลมหรอไหนดูสิ ติดอะไรของมันเนี่ย <laughs> ติดแล้วช่วยฉันด้วย ฉันรู้ว่าเธอติดอยู่ที่นี่นะเร็วเข้าหาอะไรสักอย่างมาเอาฉันออกไปสักทีสิ ฉันคิดว่าฉันหาของสักอย่างหนึ่งในห้องเก็บของข้างหลังได้นะอย่างเช่นพวกน้ำมันอะไรเงี้ย เร็วเข้า จ้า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 
Buy my shit Freddy fuck girl.
ซื้อของตรงนี้ได้เหรอ แล้วก็ไม่บอก Snoop Dogg Weed อ๋อโอเคมันก็ไม่มีของที่แบบใส่นอกจากไอ้นี่ อันนี้ก็ใส่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ไม่ช่วยอะไรโอเคเข้าไปใน depot นะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับผมห้องข้างหลังแล้ว นั่นไง <laughs> มาเฉยคืออะไร นี่น้ำมันอยู่นี่เองในขวดน้ำมันแล้ว <laughs> ปริหารมากเลย item key item oil bottle ปลดปล่อย Springtrap ออกมาได้กดใช้ได้ด้วย <laughs> กดใช้ได้ด้วยไม่กล้ากดใช้ตอนนี้เดี๋ยวมันจะหาย <laughs> นะครับโอเค ไปปลดปล่อย Springtrap กันดีกว่า จัดกดในที่สุด ฉันต้องชโลมตัวเธอด้วยน้ำมันใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องเลยอย่ามาจับนมฉันนะมัน MLG กันก่อนที่พวกเธอจะสัมผัสได้ <laughs> ทำเองเลยจ้ะ อ่ะชโลมตัวเองด้วยน้ำมันที่หน้าอกนะครับผม เป็นไงบ้างโอเคเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ Springtrap Party join แล้วนะครับผม ให้ตายเถอะเกมนี้ เท่าไหร่วะเวล25โอเคโอ้โห MP หมดเลยถึงกับ MP หมดเลยคืออะไร แล้วไม่มีอะไรในตัวเลยคือแบบถอดหมดเลยเนี่ยเกลี้ยง เลิศจริงๆอ่ะร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะ ลืมเพิ่ม MP นะเอาX large MTN นะครับผมเพราะว่าเห็นเมื่อกี้ 400 กว่าเองไม่เป็นไรใช้เทปไปเถอะ เรียบร้อยแล้วจ้า save ก่อนนะ อ่ะว่าไงในที่สุดสปริงแท็กก็กลับมาแล้วเราจะได้เล่นถูนมด้วยกันต่อไงอาจารย์เล่นได้ไหมล่ะ ถูนมอะไรของเธอเนี่ย เราจะเล่นในการใช้นมของพวกเราเนี่ยจากการศัตรูไงอาจารย์ถ้าเกิดใครตีแรงกว่าก็ชนะ นี่คือสิ่งที่เธอทำทุกวันตอนที่นั่งอยู่ที่นี่ใช่ไหมเนี่ย ก็ใช่นะพวกเราไม่มีอย่างอื่นที่ต้องทำในช่วงเวลานี้นี่นา มันเป็นการทดสอบว่าหน้าอกพวกเราตีได้แรงมากเหมือนกับหน้าอกของสปริงแท็บไงอาจารย์มาลองกันไหมล่ะ เอาก็ได้วะ อ่ะลองดูก็ได้อ่ะ ยังไงอ่ะเอาล่ะสปริงแท็บปะทะเฟรดดี้หน้าอกสู้กัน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 หนึ่ง สอง สามเอาเลย อู้นมปะทะกันตาเฟรดดี้3 2 1 3 2 1 go shoot มอง รู้สึกว่าสปริงแท็บจะชนะนะ บ้าจริง ฉันบอกแล้วว่าฉัน MLG จ้า ควีนเฟรดดี้ร่วมปาร์ตี้ อะไรเนี่ยเกมนี้ อะไรเนี่ย No comment no comment at all เดี๋ยวนะซื้อวีดหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวซื้อวีดป้องกันให้ โกลเด้นกับสปริงหน่อยนะทุกตัวแหละผมว่าวีดต้องใส่ทุกตัวแล้วก็ค่อยไปซื้อแว่น MLG ตรงห้องขวาล่างครับผม นะแค่นั้นแหละ
Buy my
แล้วก็ไฟกับบอสเลยได้ปะ อย่าค้างสิ
Inhale my.
<laughs> ค้างตลอด part อ่ะใส่ MNT V กี่ตัววะลืม <laughs> 7ใช่ไหมโอเคเสร็จแล้วก็ part มา ยัดทีละตัวนะครับผม เพิ่มป้องกันนิดหน่อยครับผมเผื่อต้องเจอบอสที่โหดร้าย นะโอเค ชิค่า บอสนี่ โอเคต่อไปก็ แมงเกิล แล้วก็ฟ็อกซี่ สุดท้ายก็สปริงแท็บนะครับผม โอเคแล้วก็ ไปไฟกับร้าน <laughs> เจออีกแล้วเหรอมาบ่อยจังร้านขวาล่างครับผมที่อยู่ข้างห้องรอพรแล้วก็ซื้อแว่นตา MLG อีก7อีก6อันเพราะว่ามันก็ใส่ไม่ได้ ก็พร้อมจะไฟบอลแล้ว มันน่าจะมีอย่างอื่นเหลือแล้วนะครับผม อ่ะผ่านท่อไปเลย ห้องครัวก็ไม่น่ามีอะไรใช่ปะ โอเคหมดแล้วแหละเกมนี้คงไม่มีอะไรมากแล้ว อ่ะสวัสดีไฟ ขวดน้ำทั้ง3ตกธรรมดาน่าจะ ได้อยู่นะ ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า รู้สึกต้องไม่ไหวต้องตีแรงกว่านี้เพราะเราไม่ได้ซื้ออาวุธมาเลย เอาวะ อ่ะเอาจริงนะรอบหน้า ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้ไง ฟ็อกซี่มันมี อิลูมินาติคนเดียวนี่นะ บาสลิงไหมเป็นโอเค บูบี้เบิร์สชิค่าไฮโปไทฟ์แมงเกิลบาสลิงฟ็อกซี่ตบธรรมดาก็ได้ สปริงแท็บ บูฟสปริงกันนะ อันนี้ตบสองครั้งโอเคโกลเด้นเฟดดี้โกลเด้นสลิงโอเคมา ฟานมัว <laughs> โอ้ตายเลยนมโคตรแรงเลย โกลเด้นฟาดบราตายตายตายจบจบ สุดก็คือ พี่ทองหนูทองทั้งสองตัวจัดการได้หมดเลย สบายๆครับผมโอเควิวอัพรัวๆเรียบร้อยร้านค้านี้ก็อย่างที่บอกว่าผมซื้ออาวุธดีสุดแล้วก็ซื้อ
Girl.
แว่นตา MLT แค่นั้นจบนะครับผม อ๋อนี่ไงแว่นตาดิว <laughs> แว่นตาดิวโอเค6อันเรียบร้อยเสร็จแล้วสปริงแท็บ1อัน โบไทเหรอโอเคซื้อไหนก็ได้6อันนะครับผม แล้วก็อันนี้1นี้1นี้1นี้ไม่ต้อง โอ เคเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใส่นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ผจญภัยกันต่ออ่ะ part ให้เพดดี้ทีละตัวกันนะแพทินัมแว่นตา โบไทอีโอเคเรียบร้อยชิค่ามิสเตอรี่มัสคัพเค้กดิว โบไทอีโอเค บอนนี่แพทินัมดิวโบไทอีโอเค แมงเกิลสปริงแท็บพลัสโอเคอันนี้โบไทอีโอเคฟ็อกซี่ดิวแล้วก็โบไทอี สปริงแท็บ โบไทอีพอแล้วก็โอเคดิวโบไทอีสุดท้ายก็เหมือนเดิมดิวโบไทอีเอา โอเคช่างมันไม่ต้องซื้อให้ได้ เรารีบแล้ว เราจะไปไฟบอลแล้วก็ที่เหลือก็เพิ่ม ขั้นนู้นขั้นนี้ให้เต็มนะครับผมให้เต็มเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองตังมีเยอะ <laughs> ตังมีเยอะไม่ต้องกลัวเปลืองจ่ายให้เต็มที่โอเคมา ฮึบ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  ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอเคเรียบร้อยตอนนี้ก็ เวลจริงๆไม่สูงมากเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก็ มันยังขาด skill อยู่อะ ถึงเวลาที่จะไปสู่เส้นทางของความดราม่าแล้วอุ้ยเกิดอะไรขึ้น What the อะไรเนี่ยตัวละครเดี๋ยวนะเดี๋ยว หน้าอะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราต้องสู้กับ <laughs> ห้าหกตัวนี้ ฉันเกลียดไอ้พวกเด็กดอกพวกนี้อ่ะดีออกพวกเนี้ย พวกเราอยู่ไหนกันแน่เนี่ย ไม่รู้สิ พวกเธอเป็นใครเหรอเนี่ย พวกเธอมาจากไหนกันแน่เหรอเนี่ย เฟรดดี้ฟักบอยพิซซ่าไงจ๊ะ แต่ที่นี่เป็นที่ของพวกเรานะ เจ้าเด็กดอกนั้นพาฉันมาที่นี่อ่ะฉันว่าแล้วฉันไม่ควรเชื่อใจเขาอ่ะ มากับพวกเรานะมากับพวกเราเดี๋ยวเกินวะนี่ก็เป็น7 7เป็นบวก5เป็น12นี่เยอะไปนะ ถ้าปฏิเสธนมไม่ได้แล้วนะจ๊ะ <laughs> โอ้ my god เอาจริงเหรอ โจ my god ต่อคิวอย่างนี้เลยเหรอ แล้วแต่ทำไมมีชิค่า2ตัวแล้วชิค่าตัวหนึ่งใส่หูกระต่ายด้วยคืออะไร เข้าไปกันเถอะ พร้อมสำหรับเฟดดี้ยังจ๊ะ พร้อมสำหรับเฟดดี้แล้วจ้าเฟด ดี้
Are you ready for Freddy?
เธอพร้อมสำหรับเฟดดี้ยังพร้อมแล้วจ้ะ12ตัวเลย สู้ กับตัวอะไรวะ
What the fuck is this?
นี่อะไรเนี่ย
Shit.
บ้าจริง
Engage the Freddy motherfucker.
Springtrap เหรอจัดการเฟดดี้เลยอะไรอ่ะ เฮ้ย Springtrap สู้เหรอ เอ็กเฟดดี้ฟักเดี๋ยวคืออะไร เดี๋ยว คือไงยังไงนะชิค่าไหน ไม่รู้บอนนี่โอเคให้นบไทยโอเคเอาเถอะ เราจะรอ skill ดีๆของเธอเหมือนเดิม Springlock ครับผมพาไลท์ไปฟ็อกซี่ตบธรรมดา โกลเด้นเฟดดี้50 เบิร์สมาเฟดดี้โอ้ skill ดั้งเดิมที่เคยคุณที่คุ้นเคยโทเรโดมาร้องเพลงติดพิษได้ด้วยติดพิษติดรออะไร บอนนี่แบ็กอัพแบทตีแรงกีตาร์สแมัชปลดปล่อยอาวุธโอเคแบ็กอัพแบทมา อันนี้ R Q Q นี่ว่า แล้วว่าเราไป เพิ่ม MP ให้เพื่อนร่วมทีมดีกว่า ให้ X X X Freddy fuckgirl คืออะไร อ๋อ Springtrap เพิ่มความเร็วเพิ่ม luck บอนนี่ชาร์จไม่ติด ฟักเฟดดี้ตบมันก็ไม่โหดนะ แต่ว่าตัวละครมันหายฝั่งเรามันหาย หนูเอฟเฟกเชียนเลยเว้ยเซ็กซี่โพส เพราะว่าบอนนี่ก็จัดการ Springtrap ได้ง่ายๆนะ ถ้าดูน้อยเลือดลดขึ้นหนึ่งเพราะว่าท่าเนี้ย อ่าฮะ แปลกแฮะ รู้สึกแปลกกับบอสตอนนี้ ทำไมถึงต้องสู้บอสตอนนี้ <laughs> งงฉันงงเลย แต่ skill ช่างมันเถอะตบธรรมดาไปก่อนนะ โกลเด้นต้องรอ combo เฟดดี้ ติดพิษยังวะยังไม่ติดพิษใช่ไหม อ่ะ เรียบร้อยแล้ว Springtrap ล้มลงแล้วก็กองบนพื้น กองบนพื้นเนี่ยนะ สปริงเปิดสปริงเปิดคืออะไรเดี๋ยวสปริงเปิด นี่อะไรเนี่ย อุ้ย ไม่รู้สู้พอ นี่มันคนสร้างเกม Five Nights in Anime นี่หว่าโอ้ my god เธอเป็นใคร ฉันคือผู้สร้างเธอไงล่ะ อะไรเนี่ยทำไมทุกคนถึงต้องให้ฉันเป็นผู้สร้างด้วยล่ะหรือไงสักอย่างนี่แหละจากการมาดูสู้เลยจ้า เอ้ยมันตีเองเหรอ ฮะ บอนนี่ fuck มันคืออะไรเอาเฮ้ยมันจัดการเองเหรอโกลเด้นใช้บาร์ตบวอเตอร์ตีเองเฉยเฟดดี้ critical hit ติดพิษด้วย <laughs> ไม่สนใจคุณสร้างแล้วตอนนี้แมงเกิลตีไม่เข้ากับบอนนี่เพิ่ม skill ฟ็อกซี่ตบธรรมดาชิค่ากรีดร้องไม่มีผล <laughs> มีการเปิดเองด้วยนะครับผม ผู้สร้างงั้นเหรอผู้สร้างตบแรงๆครับผมตบแรงๆด้วยแบบจิตใจที่เต็มที่บอล combo ได้ด้วยเหรอ จัดสี่รออะไรเดี๋ยวนะมีบุ๊บสลับนะบุ๊บสลับต่อเนื่องแล้วก็บอล combo โอเคดีมาก เมงเกิล ปิงล็อก ไม่น่าจะรอดแล้ว <laughs> บุ๊บ combo ใช่ไหมฟ็อกซี่ลองดูซิอันนี้กอนเดนสลิงเฟดดี้ ติดพิษแล้วใช่ตอนนี้ <laughs> โอ้สบายแหละผมว่าชาร์จชิก้าตบมา อุ้ยใจเย็นเจนตบทุกตัวด้วยตัวละ400 300โอ้ไม่มีปัญหาหรอกไม่มีปัญหาแล้วจ้ามารุซูจ๋าชาร์จไม่ติดไม่เป็นไรเคลี้ยงโกลเด้นฟาดมุมแรง ฟ็อกซี่ฟาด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  โอเคดีมากเฟดดี้เคลี้ยง มุมแรงชิก้าตบธรรมดาไม่เข้า โอเค แอนนับไทส์บุ๊บตี้แบทคลิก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  อ่ะหลับไปซะผู้สร้าง Five Nights in Anime จ๋าชาร์จไม่ติดไม่เป็นไรตบตบลอดบาลานซ์ตบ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 ไปเรื่อยๆไม่เป็นไรตอนนี้ ให้ผู้สร้าง <laughs> แล้วผู้เอาคนสร้างเกมนี้มาใส่แว่นใส่เอ็มพีที่จำไม่ได้นะว่าผู้สร้างหน้าตาเป็นไง โอเคตบไปเรื่อยๆ เขาเข้าใจคิดนะเอาบอสสุดท้ายเป็นผู้สร้างเกมเลย Five Nights in Anime นะครับผม โอเค โอเค ตอนนี้บอนนี่ <laughs> หมดแล้วโอเคตอนนี้เราบาร์สลิงรัวๆได้นะครับผมอนิเมะโอเคตอนนี้บูฟตี้บอนนี่ เอ็ก เอ็กร้าน NTN ดีลวอเทนดีลครับผมชาย combo ได้โอเคจัดเลยบอกแล้วชาย combo ขอดูหน่อยสิ มันจะมี skill sleeping at กับชายใช่ไหมที่ skill ไม่เสียค่าอะไรเลยโอเคจัดสิครับรออะไร ยังไม่พอใช่ไหมบูฟ combo ต่อ golden combo ได้ไหม โอเคเหลือแหล่เซตนี้ไม่น่าจะรอดแล้ว <laughs> ไม่น่าจะรอดแล้วลาก่อนมันนี่ฮอปมันนี่ฮอปอ่ะ ไม่กาเกิน โอเคชาร์จไม่ติดไม่เป็นไร บาสลิงไร้ราวครับผมไร้ราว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  skill ยังไม่ต้องฟาดอันเดียว เอาแส้นมมาฟาดฉันเลยเอาบรานมมาแส้เอาบราเอาแส้บราฟาดเลยฟาดซ้ายฟาดขวาฟาดหน้าฟาดหลังไปได้ก็ตายแล้วนะ ไม่รอดแล้วแหละครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณผู้สร้างเกมนี้แต่เพียงเท่านี้นะผม ก็คงต้องบอกลาเขาแล้วเพราะว่าเขาคงจะอยู่ได้อีกไม่นานเนื่องจากว่าเมานม ตายแน่ๆเจอแซ่ปลารัวๆโอ้โหคิดดีเข้าด้วยโอ้ไม่น่าจะรอดในท่าของ Golden Freddy แล้วแหละ ขอบคุณที่สร้างเกม Five Nights in Anime ขึ้นมาทำให้เกิดเป็นเกมแนวนี้อื่นๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายครับผม กราบขอบพระคุณจริงๆจากใจเลยนะครับผม สวัสดีลาก่อนก่อนที่ จะจบเกมนี้แค่นี้มาต่อ บ๊ายบาย บ๊ายบายเรียบร้อยมันไม่ตายวะ โอเคเรียบร้อยครับผม ไม่รู้สึกเพราะอ่านเลยไม่แน่ใจอย่าอ่านดีกว่าเดี๋ยวอ่านผิด อู้หู EXP พุ่งปลาพุ่ง 9 9 9 9 9 9 หยุด ฉันวาดพวกเธอด้วยมือของฉันเองนะ <laughs> จะ ถ้าเกิดเธอจัดการฉันก็อนาคตของ Five Nights in Anime ก็จะจบลงแค่นี้นะ จะ ไอ้ Five Nights in Anime คืออะไรกันแน่เหรอ Five Nights in Anime ไงล่ะ และเธอก็คือ Five Nights in Anime Freddy ไง จ๊ะ
What the fuck, this is impossible.
มันเป็นไปไม่ได้อะ จริงๆแล้วเขาพูดถูกนะ แต่ฉันก็พาเขามาที่นี่เองแหละนะด้วยเป็นมือของฉันนิดหน่อยอะจ๊ะ อีก็เป็นคนสร้างเกมนี้นะครับผม สร้างเกม fuckgirl นี้นะครับผม ฉันไม่สนใจหรอกนะ ฉันจะตบเธอด้วยนมของฉันเอง ทำไมเธอไม่ลองใช้สมองแทนนมอะไรจ๊ะเนี่ย โอ้ไม่ โอ้โอเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่นะไม่รู้สูวิ่งไปที่ประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้พระเจ้าช่วยไม่นะไม่
Nope.
ไม่ไปแล้วกดปุ่มปิดประตูด้วย
Ooh.
<laughs>
Ooh.
รู้เลยว่าจบยังไง จบแบบ <laughs> Five Nights in Anime คือโดนนมถูหน้ากันหมด โอเคครับผมก็สำหรับเกม Five Nights in Girls นะครับผม ทั้ง 5 คืนก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ได้เคลียร์เกมที่บันเทิงไปอีกเกมหนึ่งนะครับผมก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย มีค้างนะเดี๋ยวจะมาค้างตอนท้ายนะ ขำตอนท้ายค้างตอนท้ายนะเลยจริงๆเลยเกมนี้ก็ติดบั๊กบ้างพอสมควรเลยก็ ให้อภัยได้บางส่วนนะครับผม ก็อ่ะถือว่ายาวนานพอสมควรแล้วสำหรับเกมนี้ก็ได้เวลาปิดฉากแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อาจจะดูหื่นกามพอสมควร <laughs> ก็ต้องขออภัยนะครับ จริงๆมันมีเป็น DLC เพิ่มเติมคืนที่6เนี่ยนะแต่ผมว่าผมไม่เล่นกันนะครับผม อยากจะไปเล่นเกมอื่นมากกว่านะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมเกมนี้นะครับรวมถึงเกมอื่นๆด้วยนะครับผม โอเค see you next time ไปละบ๊ายบาย ปิดไฟ ข้างบนก็เปิด อ๋อไม่เปิด โอเค โอเค ใจเย็นนะพวกเธอ โอ้โอ้ อ๋อมันคือผี ผีผู้หญิงเหรอ โอ้ my gosh.